ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องอุ้มค่ะ
น้องอุ้มใช่ไหมอ่ากระทงต้องใช้ใบตอง แต่ถ้าอยากให้น้องมาลอยกับพี่ต้องใช้ใช้ใจหรือใช้แบงค์
ใช้ใจก็ได้ค่ะ
ใช้ใจเนาะโอ้โหนี่ใช้ใจนะครับผมไม่ต้องใช้แบงค์นะครับผม
ไม่ต้องใช้แบงค์ค่ะ ใช้ใจก็ได้ ไลน์ได้ไหมคะ
ได้ครับผม อ่ะได้ยินไหม โอเคพี่น้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อพีมค่ะ
น้องพีมใช่ไหมฮะอยากจะถามว่ากระทงต้องใช้ใบตอง แต่ถ้าพี่อยากลอยกับน้อง จะใช้แบงค์หรือว่าใช้ใจครับผม
<laughs> ใช้ใจดีกว่าค่ะ
ใช้ใจดีกว่านะโอ้โหนี่ใช้ใจไม่ต้องมีแบงก์ก็ก็ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรดีครับ
เอาไลน์ละ
ไลน์ใช่ไหมโอเคครับผม อืม กระทงต้องใช้ใบตอง แต่ถ้าอยากจะ ให้น้องมาลอยกับพี่ต้องใช้ใจหรือว่าใช้ใบอะไร
อะไรอ่ะแบงค์พันเหรอ ต้องใช้ใจค่ะ
ใช้ใจนะ ขออนุญาตเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมฮะ
เอาเฟซเปล่าหรือว่า
เพจก็ได้ครับผม
เป็นเฟซนะ
อ่าถ้าจริงก็ดีนะ แต่ถ้าเล่นก็ได้จริงก็ดี จะสะดวกอะไร ไอ จี ไลน์ Facebook ได้หมด
ก็ได้
Facebook ก็ได้นะ โอเคเอ้ย อันนี้อกหักเขาบอกว่าเขาเขาเรียกอกหักเลยเนี่ยไม่ได้นะพี่ <laughs> เศร้าเลยหน้าเศร้าเหมือนเหมือนทำหน้าเศร้าเลยอันน้ำตาไหลด้วย
เอา
เช็ดน้ำตาทำไม
อากาศมันร้อน
อ๋ออากาศมันร้อน ไม่เมื่อกี้ไม่ร้อนอ่ะเพราะพี่หันมาคนนี้อากาศร้อนเลย
จริงๆนะ
N A U ไป <laughs> โอเคหยอกหยอกครับ ขอบคุณน้องฟ้าใสแล้วก็น้องยิงลีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณ
อ่าบ๊ายบาย